อ่านะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของเทคนิคการวิเคราะห์ Why Why นะครับนะ การหาสาเหตุโดยการใช้ Why Why นะครับ แต่นะฮะก่อนที่จะมาวิเคราะห์ Why Why ผมมีข้อห้ามนะข้อห้ามในการตอบค่ะ ข้อห้ามความหมายคือว่า ถ้าเกิดว่า auditor นะฮะคุณมาคุณเจอการระบุสาเหตุนะ จากสี่ข้อนี้นะครับ ให้คุณตีกลับเลย เพราะมันไม่ใช่การวิเคราะห์สาเหตุที่ถูกต้องนะหนึ่งก็คือนำประเด็นปัญหา เอ็น ซี ครับมาตอบเป็นสาเหตุนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะน่าจะเคยเจอเนาะนำ เอ็น ซี หรือนำ CAR ที่ได้ครับมาตอบเป็นสาเหตุ เช่น จาก เอ็น ซี หรือ CAR ครับ พบเครื่องมือวัดหลุดแผนสอบเทียบนะครับ Auditee นะครับ ระบุสาเหตุนะครับ Auditee นะ ระบุสาเหตุครับ เพราะอะไรครับ เพราะเครื่องมือหลุดแผนสอบเทียบ อย่างนี้ไม่เอานะครับ อย่างนี้ไม่ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่ไม่ได้นะครับ เอาประเด็นปัญหา เอ็น ซี มาตอบเป็นสาเหตุนะครับ พบเครื่องมือวัดหลุดแผนสอบเทียบสาเหตุคือเครื่องมือหลุดแผนสอบเทียบไม่ได้ครับ หรือนะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งพบเอกสารไม่ขึ้นทะเบียน สาเหตุคือเอกสารไม่ขึ้นทะเบียน อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะพอถามว่าแล้วทำไมไม่นำเอกสารขึ้นทะเบียนนะครับ ก็มีการตอบกลับมาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่าก็มันไม่ได้ขึ้นนะครับ อย่างนี้ไม่ได้เนาะอันนี้ถ้าเจอแบบนี้ครับ คุณตีกลับเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้หาสาเหตุเลย เอาปัญหามาตอบเป็นสาเหตุครับ ข้อที่สองห้ามตอบว่าสาเหตุเกิดจากพนักงานไม่ได้อบรม หรือเป็นพนักงานใหม่แบบนี้ก็ไม่เอานะฮะนะครับ ด้วยความเป็นจริงนะฮะเราไม่กล้าปล่อยให้พนักงานทำงานโดยที่ไม่ผ่านการอบรมอยู่แล้วครับนะอันนี้ยังไงก็มันไม่ make sense นะครับนะเนื่องจากพนักงานใหม่นะหรือพนักงานไม่ได้อบรมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ห้ามตอบนะ ข้อที่สามครับ ข้อนี้ก็คลาสสิกมากนะครับนะสาเหตุเกิดจากพนักงานขาดทักษะ พนักงานขาดความชำนาญ ผมเชื่อได้ว่าทุกท่านเคยเจอการระบุสาเหตุแบบนี้นะครับ พนักงานขาดทักษะ พนักงานขาดความชำนาญนะครับอ่าแล้วถ้าคุณบอกว่าอาจารย์ก็เขาขาดทักษะขาดความชำนาญจริง ๆ แล้วจะให้ผมตอบยังไง ถ้าคุณจะบอกว่าเขาขาดทักษะนะครับ หรือขาดความชำนาญนะ คุณต้องเจาะจงให้ชัดเจนว่าเขาขาดทักษะความชำนาญเรื่องอะไร เช่น พนักงานผสมเคมีผิด เติมสารไม่ครบ ไม่ทวนสอบเครื่องมือนะ วางงานสลับด้านนะครับนะเซ็ตเครื่องผิดนั่นนู่นนี่นะครับ ระบุถึงความไม่ชำนาญของเขานะครับนะครับ ข้อสองให้ตอบอย่างไรครับ ข้อสองคือนะฮะ ห้ามตอบเลยครับ ห้ามตอบเลยนะครับ ไม่ใช่ให้ตอบอย่างไร ห้ามตอบเลยครับ ห้ามตอบว่าเนื่องจากพนักงานไม่ได้อบรมหรือพนักงานใหม่นะครับ ห้ามตอบเลยนะครับ นะด้วยระบบ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ยังไงต้องมีการอบรมกันก่อนอยู่แล้วนะครับ นะ ห้ามตอบเลยครับ ตรงนี้นะ ก็ไปหาไปหาคำตอบแบบอื่นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหาคำตอบนะฮะนะอันนี้คือข้อห้ามความหมายคือว่าทั้งสี่ข้อนี้ห้ามตอบนะครับ อ่าข้อที่สามข้อที่สามนะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ถ้าคุณไปเจอพนักงานขาดทักษะพนักงานขาดขาดความชำนาญ ถ้าจะบอกแบบนี้นะฮะคุณจะต้องเจาะจงนะครับว่าเขาขาดทักษะ ขาดความชำนาญเรื่องอะไร เช่นสาเหตุเกิดจากพนักงานเติมสารไม่ครบสาเหตุเกิดจากพนักงานวางงานสลับด้านนี่นะนี่คือทักษะหรือความชำนาญที่เขาบกพร่องนะครับ อ่า และข้อที่สี่ข้อนี้ก็คลาสสิกมากครับ เจอเจอบ่อยมาก พนักงานไม่ปฏิบัติตามเอกสาร ไม่ปฏิบัติตาม procedure ไม่ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ นะครับ ถามว่าตอบแบบนี้ได้ไหมนะครับนะถ้าคุณบอกว่าอาจารย์ก็ ดับเบิลยู ไอ เขียนไว้เขาไม่ทำตาม จะให้ผมระบุยังไง ถ้าคุณจะบอกว่าเขาไม่ทำตามเอกสารไม่ทำตาม ดับเบิลยู ไอ นะครับ คุณต้องใช้หลักการตามข้อสามนั่นคืออะไร ระบุหน่อยครับว่าเขาไม่ทำตาม ดับเบิลยู ไอ เรื่องอะไร เช่น เขาผสมเคมีผิดนะ เขาไม่มีการทวนสอบเครื่องมือก่อนเริ่มงานนะ ดับเบิลยู ไอ บอกว่าต้องมีการทวนสอบเครื่องมือก่อนเริ่มทดสอบ แต่ปรากฏว่าพอไปดูที่เขาทำเขาไม่ได้มีการทำการทวนสอบเครื่องมือเลย ดังนั้นนี่คือนะนี่คือสิ่งที่เขาไม่ทำตาม ดับเบิลยู ไอ ไม่ทำตาม procedure ครับ ดังนั้นคุณสามารถตอบได้ครับว่า เขาไม่ทำตามเอกสาร ไม่ทำตาม procedure ไม่ทำตาม ดับเบิลยู ไอ แต่ต้องเจาะจงนะครับนะว่าไม่ทำตาม ดับเบิลยู ไอ นะฮะ ข้อไหนนะครับ นะหรือขั้นตอนใด นะครับอ่าเราจะได้ไปแก้ปัญหาถูกนะครับ อ่าอันนี้คือสี่ข้อห้ามนะครับสี่ข้อห้ามในการ ในการตอบคานะครับสี่ข้อห้ามในการตอบคาเนาะ นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ อ่าให้ทุกท่านข้ามมาหน้านี้ก่อนนะครับ อ่ะมาหน้านี้ก่อนนะนี่ครับ อ่ะทีนี้อันนี้เทคนิคการตอบคาดูดีๆนะฮะ เทคนิคการตอบคานะ อันนี้สามารถนำไปใช้ได้ นำไปใช้ได้กับทุกระบบนะครับนะจะเป็น เก้าพันหนึ่ง หมื่นสี่ ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ได้หมดเลย นะครับ การแก้ไขข้อที่สามนะครับจำดีๆนะ การแก้ไขในข้อที่สามนะครับ การแก้ไขในข้อที่สามนะครับ ต้องกำจัดปัญหาที่พบนะครับ สามแก้หนึ่งนะฮะจำไปเลยนะฮะสามแก้หนึ่งครับเน้นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเห็นไหมที่อาจารย์บอกว่า เน้นการแก้ไขเบื้องต้นเนาะถูกไหมครับ เน้นการแก้ไขเบื้องต้นครับ นะอย่างเช่นเมื่อกี้เครื่องมือนะครับ จากเมื่อกี้เนาะเครื่องมือนะครับ หลุดแผน สอบเทียบอ่า เราแก้ไขเบื้องต้นโดยโดยนะฮะ ส่ง สอบเทียบนะครับอ่าภายใน ครับ นะครับ นี่ไงการแก้ไขเบื้องต้นเจอปัญหาอะไรแก้ตามนั้นนะครับ เสียงไม่ชัดค่ะ เอ่อเสียงท่านอื่นได้ยินเสียงชัดไหมครับมีแจ้งมาว่าเสียงไม่ชัดนะฮะคุณสุวรรณาใช่ไหม ท่านอื่นเสียงชัดไหม ช่วยรบกวน ชัดครับชัดครับโอเคขอบคุณครับคุณสุวรรณาลองลองดู ในส่วนของไอ้ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะครับโอเค อ่านะจำไว้เลยฮะสามแก้หนึ่งเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะฮะเน้นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ นะเน้นการแก้ไขเบื้องต้นเจออะไรให้เราแก้ตามนั้นนะครับนะเจออะไรแก้ตามนั้นนะครับอ่า ส่วน สองกับสี่ครับ สองคือการวิเคราะห์ หาสาเหตุนะครับ สี่คือการป้องกันการเกิดซ้ำนะครับ สี่แก้สองนะครับสี่แก้สองนะครับ ความหมายคือว่าเมื่อไหร่ที่คุณเจอสาเหตุนะครับคุณจะได้การป้องกันการเกิดซ้ำทันทีเพราะการป้องกันการเกิดซ้ำหรือการแก้ไขอย่างถาวรมันไปกำจัดสาเหตุนะครับมันไปกำจัดสาเหตุเนาะซึ่งเน้นการแก้ไขหรือการป้องกันโดยนะฮะกำหนดเป็นมาตรฐานการทำงานนะครับ ระบุวิธีการแก้ไขถาวรนะครับกำจัดต้นตอของสาเหตุเน้นกำหนดมาตรการหรือขั้นตอนการทำงานนะเพิ่มเติมหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับดังนั้น สี่แก้สองนะครับสี่แก้สองนะครับ สี่แก้สองนะ ส่วนสามนะครับ สามแก้หนึ่งนะครับสามแก้หนึ่งการแก้ไข กำจัดปัญหาที่พบนะครับส่วนการป้องกัน กำจัดสาเหตุทีนี้ ถ้าคุณได้ในส่วนของสาเหตุนะครับนะถ้าคุณได้ในส่วนของสาเหตุอันนี้เราหาเราต้องการหาสาเหตุเนาะ นะครับถ้าคุณได้ในส่วนของสาเหตุนะครับคุณจะได้การป้องกันการเกิดซ้ำทันที เพราะการป้องกันการเกิดซ้ำมันไปกำจัดสาเหตุเนาะซึ่งสาเหตุนะครับ เราต้องหาได้ว่าเอ้ยทำไม นะครับ ไม่เนาะ เครื่องมือมันถึงหลุดแผนสอบเทียบ นะจะตอบว่าพนักงานลืม พนักงานไม่ปฏิบัติตาม ดับเบิลยู ไอ นะตามตัวเยอร์ก็ต้องระบุชัดเจนนะครับว่านะไม่ทำตามขั้นตอนไหนนะข้อย่อยอะไรนะครับนะ โอเค ทีนี้นะครับ ตอนนี้ หนึ่งกับสามทุกท่านทราบแล้วหนึ่งคือระระบุประเด็น เอ็น ซี นะโดยการใช้หลัก สี่ ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ หรือ สาม ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใช่ไหมครับ ส่วนสามก็คือนะฮะ พบประเด็นอะไรเราแก้ตามนั้นนะครับนะอย่างตัวอย่างอาจารย์พบเครื่องมือวัดนะครับ หลุดแผนสอบเทียบ เราทำการนะแก้ไขโดยส่งไปสอบเทียบนะครับ ภายใน เจ็ด วันทำการ รวมถึงทวนสอบเครื่องมือตัวอื่นด้วยครับว่ามันมีตัวไหนบ้างที่ยังหลุดแผนนะครับอ่ะ หลังจากนั้นก็เหลือสองนะครับกับสี่เนาะถ้าเราได้สาเหตุปุ๊บเราจะได้การป้องกันการเกิดซ้ำทันทีนะครับ ซึ่งนะครับในเรื่องของสาเหตุ นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนในเรื่องของการวิเคราะห์ Why Why นะครับ การวิเคราะห์ Why Why นะครับ ว่าเทคนิค Why Why มันมีวิธีการวิเคราะห์ยังไงบ้างครับ ซึ่งในเรื่องของการวิเคราะห์ Why Why สามารถใช้ตอบได้ทั้ง เก้าพันหนึ่ง หมื่นสี่ ไอ เอ ที เอฟ นะ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ นะแต่ตอนนี้ เราได้เวลาในการเบรกพอดีนะครับ บ่ายสองสี่สิบห้านะครับ บ่ายสองสี่สิบห้าเนาะมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิเคราะห์ Why Why นะ แบบง่ายๆ เอาไปใช้ต่อได้นะครับอ่ะตอนนี้ให้ทุกท่านเบรกก่อนนะครับ บ่ายสองสี่ห้าเจอกันนะครับ